อืม ดูพ่อครัว ต้มกุ้ง <laughs> ใครเป็นพ่อครัวยกมือขึ้น ใครเป็นพ่อครัว ยกมือขึ้นหน่อย โอ้โห ต้มกุ้งใหญ่แน่แน่แน่อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น โอ้โห พ่อครัวน้ำร้อนจะกระชอกใส่ พ่อครัวหันหน้ามาหน่อย พ่อครัวโอ้โหยิ้มด้วย <laughs> พ่อครัวทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ทำอะไร ต้มกุ้งเหรอ ต้มกุ้งเหรอพูดก่อน พูดต้มกุ้งก่อนเร็ว ไหนหันมายิ้มก่อน หันมายิ้มก่อนพ่อครัว ไหนใครคือพ่อครัวหัวป่า พ่อครัวหัวป่าหันมายิ้มหน่อยเร็ว โอ้โห ต้มกุ้งตัวเบิ่มเลย อ่ะอ่ะยังไม่สุกยังไม่สุกยังไม่ต้องไปดันขึ้น มันน้ำเดือดแล้วน่ะนะนะให้มันน้ำเดือดเดือดกัน โอ้โหท่าจับกระทะจับตะหลิว ตัวไม่ถึงเตาต้องอาศัยยืนบนเก้าอี้ด้วยครับ ดูหุ่นสิเนี่ยยังกับเด็กแค่ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีก้มมองอีก ก้มมองสังเกตการด้วยเอาเอาเอาน้ำร้อนจะกระชอกใส่ตัวเองเลยนะ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นปล่อยให้เขาเดือด ปล่อยให้เขาเดือดก่อนไม่ต้องไป ดันเขา น้องจะกินหรือเปล่ากินกุ้งไหม หันมาพูดหน่อยจะกินไหมกินกุ้ง ไหนหันมาพูดกุ้งก่อน พูดกุ้งก่อนเร็ว ใครจะกินกุ้ง ใครจะกินกุ้ง กุ้ง